สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวหนังสติ๊กแต่งซิ่งนะครับ ตัวเลเซอร์นะ รุ่นสีเทาดำนะครับ ตัวนี้นะครับ อธิบายสินค้าก่อนนะครับ อย่างตรง body ตัวชุด body นะครับ ตัวนี้ เป็นพลาสติกหล่อนะครับ พลาสติกหล่อ ABS แบบหล่อแบบหนานะ ชิ้นเดียวเนี่ยครับหนาเลย ชิ้นเดียวนะครับ ของเขาจะแถมศูนย์ให้ 2 ด้านนะครับ เป็นศูนย์ไฟเบอร์ออปติก 2 ด้าน ฝั่งนี้เป็นศูนย์แบบพรายน้ำนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นศูนย์แบบเลเซอร์นะครับนี่ครับเป็นศูนย์แบบเลเซอร์นะ นี่นะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองทดลองยิงกันดูครับ ว่าตัวนี้ยิงง่ายไหมตอนแรกก่อนเปิดเลเซอร์แล้วนะครับ เปิดเลเซอร์เสร็จ ใส่ ลูกเหล็กเข้าไป ตามสูตรเดิมครับ ยิงมือขวาหลับตาขวาครับ มือไหนมือขวาจับก็หลับตาขวาครับ ยิงเข้าไปในกล่องนะครับ ในปี๊บจะมีกล่องครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็ยิงง่ายครับ ในเซตของเขานะครับ จะแถม ยาง2ชุดนะครับ แบบนี้ยาง2ชุดนะ แล้วก็ ลูกเหล็ก100นัด ลูกดินเผา100นัดนะครับ ราคาอยู่ที่430 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้430 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง60 บาท เก็บเงินปลายทางเพิ่ม40 บาทนะครับ ขอบคุณครับ